โอเคสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับกับเจ้า Sprunki Sters นั่นเองนะฮะท่านผู้ชม แน่นอนนะครับ เมื่อคืนเนี่ยผมเนี่ยได้เล่นเจ้าตัวนี้ไปเรียบร้อย มันเป็นเวอร์ชั่นที่เรียกได้ว่าจะมีเจ้าเป็นแบ็คเนี่ยเป็นมังกรนะครับ เสียงเพลงเพราะมากๆนะท่านผู้ชม กลับไปดูได้นะครับ ซึ่งเจ้าเวอร์ชันนี้นะครับ เท่าที่ผมเล่นมานะครับเขาไม่มีด้าน dark นะ แต่ว่าเมื่อคืนเนี่ยที่ผมเล่นไปเนี่ย ผมได้ทำการใส่ตัวมั่วๆไปท่านผู้ชม แล้วก็เอาตัวออกแบบ 2-3 ตัวนะ แล้วเข้าสู่ phase dark เฉยเลย <laughs> ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่าต้องทำไงนะท่านผู้ชม แต่ก็ผมได้คอมเมนต์ไปเรียบร้อยนะครับ ว่าต้องทำยังไงบ้าง ให้ทุกคนเนี่ยลองคิดกันมาดูอารามมาคิดกันว่าจะเข้าด้าน dark ยังไง ดูเหมือนว่าพี่ต้องใส่ตัวอะไรก็ได้นะ นับจากทางด้านขวาแล้วก็เอาตัวนั้นออก มันจะเข้าสู่ phase 2น่าสนใจมาก อันตัวที่ 2 แล้วก็เอาออก ตัวที่ 2 แล้วก็เอาออก อ่ะต้องใส่ให้หมดก่อน ต้องใส่ให้หมดก่อน นะฮะ โอเค ลองดูหนึ่งจังหวะก่อนท่านผู้ชม โอเค เรียบร้อย เอาละเราจะเอาตัวนี้ออก ตัวนี้ออก ตัวนี้ เอาออก เอาออก ออกหมดเลยตอนนี้ ผมสังเกตว่าเจ้าตัวสกายเนี่ยจะทำให้เข้าสู่ phase dark สกายและแถว2อ่ะฮะ เอาออก <laughs> พี่จะต้องวางเจ้ามิสเตอร์แบ็กหรือว่าเจ้าแบ็กเนี่ย แล้วก็กดเขาเอาออก เอาม่วงไว้รองสุดท้ายแล้วเอาออก อ่ะ เอาเจ้าม่วงแป๊บหนึ่งเดี๋ยวรองเจ้าแบ็กเอาเจ้าม่วงเอาออกไม่ได้ เอาเจ้าชิงฉาบออกไม่ได้ ถ้าเจ้าแบ็กล่ะ เจ้าแบ็กมันก็ไม่ได้นี่ เนี่ย ใช่ไหมเอาออก อ้าว <laughs> อ้าวแล้วทำไมรอบอื่นผมเอาออกได้ล่ะ What <laughs> มันบั๊กเหรอ โอ้ขอบคุณมากท่านผู้ชม โอ้โหใจเย็นใจเย็นพี่ใจเย็นพี่เอาหมวกพี่กลับไปด้วยพี่ทำพี่หมวกพี่หล่น <laughs> รอบอื่นเนี่ยมันเอาออกไม่เอาออกแล้วไม่มันไม่เป็นไรนะ เมื่อกี้ผมก็ยังเอาออกได้อยู่เลย <laughs> เอาละช่างมันอาจจะเป็นบั๊กอะไรก็ได้ เพราะว่าเมื่อคืนเนี่ยท่านผู้ชมผมเอาเจ้าตัวแบบสกายเอาออกมันก็แบบ <laughs> มันก็ได้เหมือนกันนะไม่รู้แหละว่าจะเป็นบั๊กอะไรช่างมัน phase 2นะครับของเจ้า Sprunki Sters นะท่านผู้ชม phase แรกเพลงดีมากท่านผู้ชม phase 2มาดูนะครับว่าเป็นไงบ้าง ตัวแรกโอ้โห <laughs> โอ้โห หน้าตาเป็นกะโหลกไปเลยครับ ส่วนเจ้า เสาสัญญาณและมีหูฟังเนี่ยยังไม่หายนะ ยังแขวนคอได้ <laughs> ถึงแม้ว่าเขาจะไม่น่าจะรอดทรงนี้ ดนตรีใช้ได้ท่านผู้ชม โอ้โห เจ้าเลด <laughs> เดี๋ยวเลดฮะ เลดเหมือนเจ้าแบ็คเลยท่านผู้ชม เนี่ยตัวใหญ่มาก เดี๋ยว <laughs> นี่มันเข้า phase dark แล้วมันทำให้ตัวใหญ่ขึ้นอ่ะ เอ้า โอ้โห โอ้โห เหมือนเจ้า ตัวนี้เลยในดรอท่านผู้ชม ใน Roblox ที่เป็นลูกตาอย่างนี้ <laughs> โอ้โห robot โอ้ โอ้ โหยังมันเหมือนเดิม Phase แรกก็มันนะครับสำหรับเจ้า robot phase นี้ก็ยังเร้าใจ <laughs> มันดู คอมๆกันนะ อาจจะมันเกินไปท่านผู้ชมทอมันโก โอ้โห ทอมันโกกลายเป็นมนุษย์ไปแล้วเหรอโอ้หน้าตาเหมือนคนมากขึ้นครับ phase นี้ <laughs> แล้วดูความเศร้าครับเขาเศร้ามากเขากลัวมากมันเกิดอะไรขึ้นกับ phase 2เนี่ย phase แรกน่ารักมากเลยครับชมผมชอบมากเลย แล้วดู phase 2แต่ละตัวโอ้โห มาดูจากเจ้าตัวแรกโอเลนที่ผมดูไปเมื่อกี้ก็คือมีหูฟังมีหูกลายเป็นโครงกระโหลกอย่างนี้ไม่รู้เพราะอะไรแต่ว่าเจ้าชิงชาเนี่ยเอ๊ะ เดี๋ยว เจ้า เลดี้ <laughs> ทำไมกลับร่างเดิมล่ะ เอามาดูชิงชาก่อนชิงชานี่เหมือนเจ้าตัว ในดรอใน Roblox ท่านผู้ชมเลด what <laughs> เปลี่ยนร่างได้เหรอเจ้าเลด bug เกมครับ bug เกม เจ้า robot ก็แขนแบบว่าพังไปเรียบร้อยท่านผู้ชม เจ้าเกรล่ะจะเป็นยังไงเจ้าเกรโอ้ตั้งการต่อยมวยไม่น่าใช่ ยังเป็นเสียงเบียดเหมือนเดิมครับ สั่นเล็กน้อยมือยังอยู่ที่เดิมเดี๋ยวนะ อันนี้คือมือเขาหรือนี่คือมือเขา อะไรคือมือเขาเอาละอันไหนคือมือเขาเนี่ยปอกปอกแป๊กแป๊ก มาดู งบน้อยขึ้นไปทุกที เหมือนเป็นโคลนมากกว่าโคลนกับมือ ว้าว อ่ะกราโนดโอ้ ดูเจ้าตัวนี้ก่อน โอ้โหเป็นเมโลดี้ท่านผู้ชมกีดการ์ล่ะ อ่ะฮะ โอ้ เสียงแปลกมากเลยเวอร์ชัน <laughs> สกายเข้ามาหน่อยโอ้เป็นหมีเท็ดดี้ โอ้ เจ้าดนตรีที่ค่อนข้างที่จะอุ้ย โอ้เสียงดีมากเลยนี้ อ่ะฮะ <laughs> มันอันนี้คือแบบ เป็นเมโลดี้ช้าๆโอ้โหอะไรเนี่ย เอาเจ้ากอปกติเข้ามาก็ได้เมื่อกี้มันไปหน่อย อือฮึ โอ้ใช้ได้ท่านผู้ชม เจ้าเลดี้เนี่ยอาจจะเคาะแปลกๆท่านผู้ชม ผมเอาแค่นี้เอากองอันนี้มา อ่ะฮะ <laughs> อันนี้มันคนเดียวเลยเอาล่ะงั้นผมเติมเมโลดี้เพิ่มเติมมาก่อนที่จะรวมกันทั้งหมด7ตัวโอ้ วัด เดี๋ยวนะนี่มันคอร์ดเดียวกับเจ้าสกายไหมเนี่ย ทำไมรู้สึก <laughs> ไม่ค่อยเข้ากันอารมณ์หน่อยท่านผู้ชมจะได้รู้ เอาละแย่งกันร้องแน่นอนแบบนี้เอาเจ้าดวงอาทิตย์มาเป็นเบสหลักแล้วกัน เจ้าม่วงครับเจ้าตัวที่เป็นหัวหน้ามังกรโอ้ โหแล้วคนวาดมาสวยซะด้วยดู โอ้แล้วทำไมต้องหันซ้ายด้วย <laughs> อ๋อหันตรงตรงจะเสียงบเยอะครับ มันวาดยาก <laughs> วาดข้างเนี่ยง่ายกว่า โอ้โหแต่เท่ <laughs> โหคนสร้างเนี่ยน่าจะ วาดกล้ามเก่งมากแน่เลยครับชมตัวเจ้าเลดดี้โอ้โห โอ้ดูวาดกล้ามเก่งอะเนี่ย รวมกันหน่อยเดี๋ยวท่านผู้ชมมาดูเจ้าต้นไม้ว่าจะมีกล้ามบ้างหรือเปล่าโอ้โหอันนี้ไม่ได้งบน้อยครับงบน่าจะหมดไปแล้ว โอ้ งบวาดรูปนะครับ เอาไป ทำเพลง <laughs> อ๋อก็เลยกลายเป็นเพลงเพราะแทนแต่งบวาดรูปก็คือไม่สนแล้วสนในเดทุ่มกับเจ้าม่วงนี่แหละหมด <laughs> หมดงบเพราะเจ้าม่วงนี่แหละโธ่ โอ้ หุยอันนี้นะ โอ้ เหมือนเจ้าโซนิก EXE เลยครับแบบนี้ น่ากลัวแฮะ อุ้ยเมื่อกี้อะไรเมื่อ <laughs> กี้ใครเห็นเหมือนผมไหมเฮ้ยหรือว่าผมหลอนไปเองเฮ้ย อย่ามาหลอกกันตอนเช้าๆกลางวันมันโอ้ นี่ดู เขากระตุกเขากระตุก เดี๋ยวโซนิก EXE อย่าเพิ่งกระตุกออกไปเลย นี่ออกไปเลย โอ้โห แล้วเจ้านายเพิ่ม <laughs> แกเป็นชาวร็อกมาแล้วเฟสนี้อะไรเนี่ยงงไปหมดแล้ว โอ้ รวมหน่อยท่านผู้ชม มีเจ้าเกรเอากรองมามันๆและรวมวานชู นะผมว่า2ตัวนี้เข้าท่านผู้ชมเจ้า robot เนี่ย2ตัวนี้เลยครับ เจอตัวที่เข้ากันเลยครับ <laughs> เร้าใจเร้าใจโอ้เจ้าต้นไม้ก็เข้านะเป็นขวด อ๋อ sorry อ่ะไม่ใช่ sorry ซีเวียบรอดเลือดโอ้โอ้นรกโอ้โอ้ โอ้ my god ใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็นใจเย็น คลั่งมาแล้วครับ โอ้ Shadow Heaven on the landslide Oh my god คลั่งแล้วครับแวนด้า เจ้าตัวน่ากลัว มาอยู่ด้วยกันแล้ว เฮ้ยแกอย่าแย่งกันพูดสิเจ้าพิงกี้ ไม่นะเป็นหมีไปละ หมีที่โดนเย็บด้วยโอ้ แล้วตัวนี้มันกระตุกอะไร <laughs> เป็นไอ้นี่โซนิก AE เพิ่งเห็นครับหูของเจ้าพิงกี้เนี่ยเป็นไอคอนเนี่ย หูอยู่ด้านล่างด้วยไอ้นี่งบน้อยหรือตั้งใจ <laughs> ตัวอะไรเนี่ย เผ่าไหนเผ่าในตำนานหรือเปล่า เผ่าเวทมนต์นะ ไอสองตัวนี้มันกระตุกไปไหนเนี่ยไอ ต้นไม้เนี่ยไม่ค่อยกระตุกนะเจ้าไซมอนเนี่ยEXE ไซมอนชัวร์ <laughs> รวมหน่อยท่านผู้ชม ถ้าใส่เจ้า เอาเจ้าต้นไม้ออก เจ้าแบ็กมา โอเค แล้วก็ขอเป็นกีตาร์เดือดๆจากเจ้านายอำเภอ <laughs> นายอำเภอไปต่อต้าน ปีศาจ โอ้โหมันเลยนี่คือด้านดายนะครับท่านผู้ชมที่ผม ได้ค้นพบเรียบร้อยซึ่งจริงๆมันก็อยู่ใกล้ตัวผมนะแค่เจ้าแบ็กมาใส่ แต่ว่าคือครั้งก่อนทำแล้วมันไม่ได้นะ <laughs> ไม่รู้ว่าทำไมตอนนี้ได้เป็นว่าถือว่าทำได้แล้วคลิปนี้ประมาณนี้ครับอยากเล่นตามกันได้นะครับชื่อใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ Sprunki Sters นะครับ